สวัสดีครับ นายสุรพล เคล้าเครือนะครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายสุนันท์ สงทศ นักศึกษาคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สาขาวิทยาการคอมพิวเตอร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ออกฝึกสหกิจศึกษา ณ บริษัทบางกอกบิสเนสโซลูชั่น ที่กรุงเทพมหานครครับ
สถานที่ตั้งของบริษัทเป็นหมู่บ้านชวนชื่นนะครับ ใกล้ๆกับสนามบินดอนเมืองนะครับ บริษัทบางกอก Business Solution นะครับ เป็นบริษัทเกี่ยวกับการส่งออกอุปกรณ์ทางคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็เป็นการซ่อมบำรุงติดตั้งเซิร์ฟเวอร์นะครับ รวมทั้งการเขียนโปรแกรมต่างๆ ให้กับลูกค้าหรือเขียนโปรแกรมเพื่อพัฒนาโครงสร้างให้กับบริษัทนะครับ หน้าที่แล้วก็สิ่งที่รับผิดชอบในการฝึกประสบการณ์ครั้งนี้นะครับ ก็จะมีการรับสินค้าภายในบริษัท คอยรับสินค้าที่เข้ามาภายใต้ชื่อของบริษัท แล้วก็คอยแจ้งผู้ดูแลการรับส่งสินค้าเพื่อดำเนินการต่อไปครับ ส่วนที่สองนะครับก็จะเป็นผู้ช่วยติดตั้งหรือว่าซ่อมบำรุงนะครับทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยการซ่อมบำรุงเกี่ยวกับกล้องวงจรปิด แล้วก็การติดตั้งระบบอินเทอร์เน็ตในบางโอกาสนะครับ ผลงานหรือว่าโปรเจกต์ที่ได้รับมอบหมายครับทำโปรเจกต์ทางด้านเว็บแอปพลิเคชันนะครับ เป็นเว็บไซต์การเช่ายืมรถโดยใช้ Node.js นะครับ ตัวอย่างของโปรเจกต์นะครับจัดทำขึ้นเพื่อดูตารางการใช้รถและแบ่งช่วงเวลาที่สามารถใช้รถของแต่ละบุคคลให้ชัดเจนนะครับ ซึ่งรูปแรกนะครับก็จะเป็นปฏิทินการใช้รถแสดงคำร้องขอของลูกค้านะครับที่มาขอใช้ทำหน้าที่คอยยืนยันว่าสามารถใช้รถคันนี้ได้หรือไม่ครับ เมื่อทำการยืนยันแล้วระบบก็จะทำการส่งเมลไปยังอีเมลผู้ที่แจ้งขอยืมนะครับ ส่วนรูปที่สองนะครับระบบการเพิ่มข้อมูลรถเข้าสู่ระบบรูปที่สามนะครับ หน้าต่างที่แสดงระยะเวลาของรถที่ว่างนะ ถ้ารถว่างนะครับให้กดยืมได้นะครับ ถ้ามันไม่ว่างก็จะเป็นสีขาวหม่นๆนะครับ ไม่สามารถกดยืมได้ครับขอบคุณครับ
ในการฝึกสหกิจครั้งนี้นะครับ ผมได้รับหน้าที่นะครับในตำแหน่งของโปรแกรมเมอร์นะครับผมโดยงานส่วนใหญ่ของผมนะครับที่บริษัทจะเป็นการรับของจากลูกค้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่ทางบริษัทนะครับ ส่งไปให้กับลูกค้าหรือว่าลูกค้านะครับส่งมาเคลมที่บริษัทนะครับ ให้บริษัทนะครับเป็นผู้ติดต่อการซื้อขายต่างๆ ส่วนงานภาคสนามนะครับก็จะมีการออกไปติดตั้ง service กล้องวงจรปิด หรือเครือข่ายอินเทอร์เน็ตต่างๆนะครับให้แก่ลูกค้านะครับโปรเจกต์ที่ได้รับมอบหมายนะระบบการคำนวณค่าใช้จ่ายแจ้งเตือนและตรวจวัดปริมาณการใช้งานกระแสไฟฟ้า และน้ำประปาภายในที่อยู่อาศัย เป็นตัวต้นแบบนะครับในการนำไปพัฒนาหรือต่อยอดนะครับในทางธุรกิจต่างๆ โครงสร้างของโปรแกรมนะครับจะมีเซ็นเซอร์นะครับอยู่ สอง ตัวนะครับนั่นก็คือเซ็นเซอร์วัดกระแสไฟฟ้าและเซ็นเซอร์วัดอัตราการไหลของน้ำนะครับผมเซ็นเซอร์ทั้งสองตัวนะครับเมื่อวัดค่าและคำนวณค่าทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะส่งไปที่เซ็นเซอร์โมดูลสื่อสารระยะไกล โดยโมดูลสื่อสารระยะไกลนะครับก็จะทำการส่งข้อมูลนะครับที่ได้นะครับไปยังบอร์ดหลักของเรานะครับ ที่บอร์ดหลักนะครับจะใช้เป็นบอร์ด อี เอส พี สามสิบสอง นะครับเพื่อใช้ในการอัปโหลดข้อมูลนะครับขึ้น Database ส่งข้อมูลแจ้งเตือนนะครับปริมาณการใช้งานต่างๆเนี่ยครับมายัง ไลน์ Notify ของเรานะครับครับจากนั้นข้อมูลนะครับก็จะถูกส่งไปที่เว็บไซต์ของเรานะครับโดยเว็บไซต์ของเรานะครับจะทำการดึงข้อมูลจากฐานข้อมูล Database นะครับออกมาแสดงผ่านหน้าเว็บนะครับโดยหน้าเว็บนะครับก็จะมีการแสดงปริมาณการใช้งานข้อมูลต่างๆของเซ็นเซอร์นะครับแล้วก็ตารางที่ดึงมาโดยตรงนะครับจะแสดงถึงการใช้งานต่างๆนะครับของไฟฟ้าและก็น้ำนะครับผมตามลำดับ และนี่ก็จะเป็นในส่วนของวงจรของไฟฟ้านะครับผมของเซ็นเซอร์วัดกระแสไฟฟ้านะครับครับก็จะมีตัวหลักๆก็คือจะเป็นโมดูลนะครับ พี แซด เอ็ม ศูนย์ ศูนย์ สี่ ที นะครับตรงนี้จะเป็นโมดูลในการวัดกระแสไฟฟ้านะครับแล้วก็จะมีโมดูลสื่อสารระยะไกลครับ เอ็น อาร์ เอฟ สอง สี่ แอล ศูนย์ หนึ่ง นะครับแล้วก็จะมีวงจรแบ่งกระแสแรงดันตรงนี้เพื่อไว้ตรวจจับแรงดันเวลาแรงดันไฟตกเพื่อทำการเซฟข้อมูลลงไปในหน่วยความจำของบอร์ด Arduino อาร์ สาม นั่นเองครับตรงนี้ก็จะเป็นรูปภาพของตัวชิ้นงานนะครับที่ทำการต่อเชื่อมต่อเสร็จสิ้นแล้วเรียบร้อยนะตัวนี้จะเป็นในส่วนของเซ็นเซอร์วัดอัตราการไหลของน้ำนะครับโดยตัวนี้จะมี water sensor flow นะครับผมตัววัดอัตราการไหลของน้ำนะครับแล้วก็มีวงจรแบ่งกระแสแรงดันเช่นเคยครับเพื่อเมื่อแรงดันตกเนี่ยเราจะได้ทำการเซฟข้อมูลลงไปใน EEPROM นะครับผมตามโค้ดที่เราเขียนไว้แล้วก็โมดูลสื่อสารระยะไกลนะครับผมแล้วก็ตรงนี้จะเป็นในส่วนของวงจรที่เราทำการเชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับของเซ็นเซอร์วัดอัตราการไหลของน้ำแล้วตรงนี้ก็จะเป็นบอร์ด อี เอส พี สามสิบสอง นะครับที่ทำการรับข้อมูลจากเซ็นเซอร์ทั้งสองตัวก่อนหน้านะครับก็คือเซ็นเซอร์วัดกระแสไฟฟ้าและเซ็นเซอร์วัดอัตราการไหลของน้ำนะครับตัวนี้จะทำการรับข้อมูลมานะครับผ่าน เอ็น อาร์ เอฟ สอง สี่ แอล ศูนย์ หนึ่ง นะครับจากนั้นก็จะทำการนำข้อมูลนะครับขึ้น Database นะครับผมแล้วก็ส่งข้อมูลนะครับแจ้งเตือนผ่านทาง Line Notify นะครับผมของผู้ใช้งานตัวนี้ก็จะเป็นภาพการเชื่อมต่อวงจรนะครับของเมนบอร์ดหลักในการรับข้อมูล หน้าเว็บไซต์ของเรานะครับเราตั้งชื่อหน้าเว็บไซต์ว่า My Home ตัวนี้ก็จะบอกว่าหน้าเว็บตัวชิ้นงานของเรานั้นมีจุดประสงค์ แล้วก็จะบอกฮาร์ดแวร์ต่างๆ ที่เราใช้หัวข้อ Receipt นะครับก็จะมีเป็นบอกนะครับว่าตอนนี้นะครับค่าใช้จ่ายเท่าไหร่แล้วใช้ไปกี่ unit แรงดันไฟฟ้าใช้ไปเท่าไหร่ แล้วก็ในส่วนของ Database นะครับ เราสามารถเรียกดูวันย้อนหลังต่างๆ ได้ แล้วก็จะมีในตารางนะครับก็จะบอกแรงดันกระแส power นะครับ power factor ค่า power factor ค่า unit วันและเวลาที่ส่งขึ้น Database ของน้ำเช่นกันครับ ค่าใช้จ่ายต่างๆจำนวน unit นะครับ แล้วก็จำนวนของลิตรที่เราใช้นะครับ เราใช้ไป Database นะครับ ฐานข้อมูลที่แสดงผ่านเว็บก็เหมือนกันเลยครับผม จะแสดงจำนวนลิตรนะครับ ลิตรต่อนาทีจำนวนลิตรทั้งหมด เวลาที่เปิดใช้งานนะครับ ค่าใช้จ่ายแล้วก็วันที่และเวลาในการส่งขึ้น Database นะครับผม ในส่วนของ Line Notify นะครับผมก็จะแจ้งเตือนตามเวลาที่เราตั้งไว้ภายใน source code นะครับว่าเราตั้งไว้ให้ส่งกี่นาที หรือเป็นชั่วโมง หรือวันหนึ่งให้ส่งหนึ่งครั้ง สิ่งที่ได้รับจากการฝึกงานในครั้งนี้นะครับก็จะมีได้เรียนรู้เกี่ยวกับระบบการทำงานภายในองค์กรนะครับ การวางแผนต่างๆ ภายในองค์กรนะครับ แล้วก็การได้ฝึก skill การเขียนโปรแกรมของเรานะครับ กระบวนการคิดต่างๆนะครับ การออกแบบประสบการณ์ชีวิตในการทำงานนะครับผมก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ